สวัสดีครับ พบกับรายการ Metal Future อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Online ใน map Crystal Wyvern อีกแล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำพวกสัตว์ที่เป็นทารกดีไหมสัตว์ที่มันจะอยู่ตามแถวนี้ดี ก็นะ ทั้งสัตว์ที่มี skin และสีสันที่มันไม่ใช่พวกสีสันของพรรคนาเซียนะครับ โอเคเนี่ย อันนี้คือสัตว์ที่มันไม่ใช่พรรคนาเซียแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือโทนี่ดากอนสองตัวนะครับ ก็จะมีสีขาวก็สีแดงนะครับไอตัวสีขาวก็จะมีลายท้องแดงแล้วก็อมเหลืองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูข้างในกันเลย อ่า นี่คือเจ้าของบ้านนะครับกำลังยืนนิ่งอยู่ เขายืนนิ่งก็คือว่าเขาออกไปทำธุระส่วนตัวนะครับ โอเค นี่คือจิงโจ้ สีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ เพิ่งจะจับมาในวันนี้เหมือนกัน นะ แล้วก็ไอ้คอฟฟี่ที่จับมาคราวที่แล้วนะครับ นี่คือลูกของทีเล็ก อ่า เป็นไงบ้าง อันนี้คือลูกของสโนเอาใช่ไหมสโนโอก็ประมาณนั้นแหละ นี่ตั๊กแตนต่อยมวย เริ่มโตขึ้นมาแล้วครับ จากวันที่แล้วที่เราเห็นนะครับ โอ้อันนี้ดูสวยงามมากเลยครับ มา นี่นกก็เริ่มโตขึ้นแล้วครับ สุดยอดเลย อะไรอ่ะไอ้นี่มันออกไข่มาตั้งสองใบเหรอ มานากาเมียครับ สุดยอดเลย อันนี้ก็คือหมาใช่ไหมอ่า ลองดูเลย มา สุดยอดเปล่าล่ะ หมาก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ โอเค ข้างๆคือตัวนิ่มนะครับ ผมอยู่ ARK Online เนี่ย ผมก็มาทำเป็นไอ้ช่างสามพวุธนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นพวกคลังพวกอะไรต่างๆนะครับ ผมก็เป็นหน้าที่นี้นะครับ คอยผลิตอาวุธผลิตชิ้นส่วน แล้วก็คอยซ่อมแซมสิ่งที่เสียหายต่างๆนะครับ โอเคครับสำหรับ Metal Future ก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเคสำหรับ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ